บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกสัมมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะระหันเตหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสักกายิกานังเทวนังเอตทะโหติอายังโขภควาสังเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจายันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัม ยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจคถาปัสสยามาติอัตโขตาเทวตาสยัต ถาปีนามะภรวาปุริโสสมัชชิตังวาพหังปัสเสเรยะปสังนิตังวาพหังสมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังติตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมัยโยภวนัสมิงเทวกายานมัสตา อาคะตัมมหังอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโขอปาราเทวตา สันติเกอิมังคาถังอภาสิอัตลักขโวสมา ทะหังสุจิตตังอัตโนอุสุกะมะกังสุสารติวะเนตานิขะเหตวาอินทิยานิรักขันติ ปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวากีลังเชตวาปริคังอินทกีละโอหัจจมะเมจาเตจัตตะจารันติสุทธาวิมารากีละ จักขุมตาสุ ทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถาอภาสีเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตภมิสันติอปายะภูมิงปยะปหายะมนุสังเตหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควา ภิกขูอมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสานิปติตาหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอตีตนะมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปมระเยวะเทวตาสานิปติตาอเหสุสัญญาถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตามันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปมระเยวะเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเตเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเอสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนะสิกโลถะภวิสามิติอเว เอวัมพันเตติ โขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุภควาเอตทะมะโวจะ สีโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมาตหัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตัตตามหาหิตาภูสูสีหาวะลาลีนาโลมหังสาภิสัมมุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนะมานาวิลาพิญโยปัญจสเตยสวาวาเนกปิวัตเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสรเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจัตตปมะกลุงสุตวาพุทธสัสสารนังเตสัมปตุละหุงญาณังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตามะทักขุงสหหันตะอัตอัฏฐสัตตลิงสัทธังเอเกสหัสสานะอมนุสสานะมัทขุงอเปเกตันตมัทขุง ทิสาภัพพาอุหะอาหุตันจะสัพพะอภิญญายะวะมกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานะตภิกขโวเยโวหังอิตยิสามิวิคิราหิอนุปุพโสสัตตะสหัสสะวายขาภูมากปิวัฏวาอินทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชัสสหัสสะเหมวตายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสะสหัสสายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโลราชกาหิโกเวปุรัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตาสหัสสังยขานังปะยินุปสาสติคุมพิโลราชกาหิโกโสภคาสมิติงวนังปุริมันจะ ทิสังราชาสัตตะโถ ปัสสาสติคันธปานาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุณตาปิตสัพพะหโวอินทนามามหภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสเสโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงมนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิโลโหตัปปสาสติกุมภคานาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุณตาปิตสัพพะหโวอินทนามามหภาลาอินทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปฏิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุณตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหภาลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงมนังอุตาลัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานาอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุณตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหภาลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงมนัง ปุริมัติสังทตะรัตโถทักขิเนนะวิรุหโก ปฏิเมนะวิรูปโขกุเวโลอุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสะ ทิสาทัลลมนาอัถังสุวาเนกปิรวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสห มายาคุเวนทุเวเรนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกาลเสโตจะอินุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจันคตโพนโรราชาชโนสโภอาคูปัญจเจวะ สิมพลุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนพันธปาสหราชุภิโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาตขูนภาษานาคาเวสราสหตัญชกากัมพรัสสตราอาคูปยคาสหยาติภิยามุนาทตะรัฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสามานังอภายันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะ มักกาสิพุทโธสสันหาหิวาจาหิอุป วะหยันตานาคาสุปนาสารณะ สารณมะกังสูพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราติตาภัตโลวาสะวัสเสเตอินทิมันโตยสัสสิโนปาระกัญชามหาพุสมาอสุราตานะเวคสา เวปจิติสุจิติจะปหาราโตนะมุจีสหสตัญจะภาริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุ ทัตถมุงปาคมุงสมายโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณกะกายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวตุจะเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขันตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะระหกา วาสุนาวสโว เศรษโถโส โกปคาปุริสัตโตหเตเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังอัตคูสหภูเทวาจะละมัคคีสิกขาลิวะอาริทกาจะโนชาจะอุมาปุปะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอภุตาจะอเนชกาสุเรยะนุจิราอาคูอาคูวาส วะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาทิคาปทุสิกาอากูอากูมนุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารกามหาปารกาอากูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาสหโอทัตตะขยมหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักนาตถามัตตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนทัสนะยังอาคาปจุนโน โยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสุมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากตกาตยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสตาโชตินามาจะอัสวานิมะนะระติโนอาคูอาถาคูปรมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสุมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนมามะวันเยนะอาคันตุสุงเยเยจันเยสัทธิสาสหาปวุฒะชาติมัคขีราโอคาตินะมะนาสวังทะเคโมคตาลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสเต ทัสเสถะอิสราอาคูปัญจ กะวัสสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาปหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภมะเกมารเสนาอภิกามิปัญจ ปัญสกันทัสสะมันทิยังเอถะคณะทมันทัทะระเอนะพันธมันตุโมสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิถะโคจินังอิติตัตถมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตาระมหัจจสรังกตวาเพวะ ระวังยถาภวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโคตถาสุปัจจุทาวันติสังกุโทอารยังวเสตัญจะสัพพะอภิญญายะวะกิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานัตถภิกขโว เตจตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนานังวีตลาเกหิปังกามุงเนสังมัมโลมัมปิอิชะยุงสพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ